ULKA Installation
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทาง ULKA ก็ได้รับภารกิจมาติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น 220F ที่จังหวัดราชบุรีกันนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเลย ลูกค้านะครับต้องการเครื่องที่ใช้งานง่ายมีประกันและมีทีมช่างคอย service จึงเลือกร้านของเรา ขอบอกเลยนะครับว่าเครื่องของเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแน่นอน แล้วสิ่งที่เราเจอหน้างานก็คือการต่อท่อความยาว แล้วสิ่งที่เราต้องเจอหน้างานก็คือการต่อท่อความยาว 10 เมตร แต่ไม่ต้องห่วงครับ ทางทีมช่างของเราก็สามารถจัดการให้เสร็จได้อย่างเรียบร้อย แล้วในที่สุดการติดตั้งของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ใครผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาทานชาบูพร้อมกับน้ำแข็งเย็นๆของเราได้นะครับ รับรองว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอน และสำหรับใครที่กำลังสนใจเครื่องทำน้ำแข็งและเครื่องชงกาแฟ สามารถติดต่อเรามาได้เลย สามารถติดต่อเรามาได้ตลอดเลยนะครับ ULKA ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต